เป็นรูปปั้นดิ
เอา
ในห้องอันใหญ่ๆน่ะ
โอ้
เป็นหินแดงคือจั่งอันหินนั่นปราสาทพระวิหาร
โอ้
ตีน้องไผ่ครับพี่น้อง
ครับ
อ้าว
FC
มาแล้วนะครับเนาะ
วัยรุ่นรูปหล่อ296 269พี่น้อง
เออ
เลขกันฝาโลง
เออผิดลางผิดแต้มหนึ่ง
เลขกระซิบเอาบ่เลข
ผีตายบ่ทันได้เผา
เออ
ลุกขึ้นจากโลกยางน้ำก้น
โอ้
เป็นเงาผู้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 พรา
พูดแล้ว
ปิดประตูตุ่มเลย
เออห้ามออก
โอ้ย
ต้องบอกเลขกันค่อยไปได้
โอ้โธ่
โอ้
งวดที่ผ่านมาพี่น้อง
เออ
296เด้อ269เด้อว่าซั่นเด้อ
เออ
เข้าเต็มๆ
เขาเต็มเต็ม
เห็นเงายางน้ำก้นเลยเป็นบ่น้องไผ่
ครับ
เห็นเงาน้ำกดเลย
เอากูแล้วตีเพิ่นว่า
เนี่ย
โอ้
อย่ามาหลอกเด้อว่าติ
เออ
บ่จับบ่บายเด้อว่าติ
เออ โอ้พี่น้อง
ถ้าไม่รอคอยนี่สิบ่หยังก็ลงไปว่าสิบ่บายเป็นผู้ใดก็จะตามสิ
อันเออสิบ่บายบ่จับว่าซั่นอันคือว่าฝันเห็นงูหลายๆนั่นลูกเพิ่นมาหาบ่
กะมาเมื่อคืน
ซุ่มงูนั่นบ่ลูก
ตาบะขาวมา
ตาบะขาว
โอ
ตาปะนี่แม่นนี่แม่นนี่ตาปะขาวนี่
้
เออ
เพิ่นหัวก็มาแต่ใต้
ฮะ
เพิ่นหัวก็มาแต่ใต้
เพิ่นไปใต้เพิ่งมา
ไปใต้เพิ่งมา
โอ้ไปเที่ยวใต้เลยสิ
อืม
ถามเพิ่นบ่ลูก
หึ
ถามเพิ่นติ
ถามเพิ่น
เออเอาเว้าสู่ฟังในลูกเพิ่นว่าจังได๋
เพิ่นย่างมาหน้าบ้านเพิ่นผมเลยถามโอ้มาแต่ไสเพิ่นว่าโอ้หัวก็มาแต่ใต้ไปเที่ยวไปเล่นว่าซั่น
โอ้ออกพรรษาแล้ว
เขาพรรษาแล้ว
จังเป็นจังเลยพี่น้อง
ไปเที่ยวตั้งใต้ได้หยังลูก
เพิ่นว่า32แล้ว
หือ
32
เอา
น่าจะเขียน
มาแต่ใต้
มาแต่ใต้
ปูซี่ผาขาว
แม่น
เพิ่นไปเอาเลขมาฝากบ่ลูก
ครับ
โอ้ไปเอามาแต่ใต้พุ่นน่ะ
เดี๋ยวมาแต่ใต้ผมนั่งเล่นหน้าบ้าน
อ่ะ
นั่งบัดนี้ลมวือวือมาเพิ่นย่างมา ยามมื้อเช้าได้ย่างมา
ครับผม
นั่นล่ะย่างมามาจองหน้าประตูเพิ่นเลยถามว่าเฮ็ดหยังว่าโอ้ยนั่งเล่นผมเลยถามว่ามาแต่ไสเพิ่นว่ามาแต่ใต้มา
โอ
เลย้
เอา
แต่ผม
บ่ถามบ่ลูกว่าไปเฮ็ดอิหยังอยู่ทางใต้
บ่ถามเพิ่นบอกแค่ว่า32หรือว่าซั่น
หือ
32
บอกคำเดียวเลย
บอกคำเดียว
ปาด
พวกว่าหันก็ยังก็
62
62เด้อ
อืม
69เด้อ
เออ
บ่เชื่อมึงไปเบิ่งเลขฝาโลงเด้อ
เออ
เออ
จังเป็นจัง
อืม
โอ้
บาดนี้ปู่ชีปะขาวเลย
เออ
แต่ว่าผู้ตายนี่บางหันบ่มาหาบ่ลูก
บ่
ไปเลย
ไปแล้ว
ไปแล้ว บ่สั่งบ่ลาเลย
บ่
โอ้ยมาแต่ไต่สิบ่ล่างเหรอ
บ่อ่านแล้ว
มาแต่ใจน้องไผ น้องไผคิดว่าจังได๋ล่างบ่
กลาง
ล่างกันแล้วแล้ววะ
โอ
โอ้
สองคน้นี่ร่างแท้เลยติ
ล่าง
อ้า
บาดนี้ บ้านหลังที่ฝันว่าไปเห็นงูเข้าไปหลายดู
งูเต็มเฮียนเจ้
งูเต็มเฮียน
201
บ้านเลขที่บ่
201
มาเลขที่201
ไปเบิ่งมาแล้วบ่ล่ะ
เบิ่งมาแล้ว
อืม น้องไผฝันว่าไดก็เว้าสู่ฟัง
201
ฝันว่าเห็นงู
เออ
งูเต็มเฮียน
เออเออ งูเต็มเฮียนหลังนั้นเลย
เออ
มีแต่งูตัวใหญ่ๆว่าที่ลูก
อืม
โอ้เรื่องงูมากคนลูกกันเนี่ย
งูตัวใหญ่
บ้านเลขที่201
เออ
ๆครับ
201ดิ
โอ้
2
เอาพี่น้อง 2001เนี่ย
อืม
0
เมื่อกี้ดังๆ
เออแม่นอยู่
หรือจะมางวดนี้
ว้าย
201
อันงูตัวนี้ตัวที่ว่าใหญ่ๆอยู่ในห้องยังอยู่บ่ลูก
ดูอยู่
อยู่บ่
อยู่
ยังฝันเห็นอยู่
ยังฝันเห็นอยู่
ได้เข้าไปหาเพิ่นบ่
บ่
อืม201
บ่ได้เข้าไปหาเลย
บ่
อันซุ่มแตกยัวๆเนี่ยไปใส่เบิดบ่ลูกเพิ่น
มันก็มีเบิด
มีหมดเลย
มีเบิด
อืม
แต่ว่าข้างในน่ะยัง
ข้างใน
ข้างในยัง
ยังอยู่
ยังอยู่แต่ว่าข้างนอกอะเบิดแล้ว
ที่ว่าเห็นงูตัวใหญ่แล้วคิดพ้ออิหยังก็ลูก
พญานาคอยู่ปราสาทพระวิหารนี่ไหม
โอ
อื้ ม
ล่ะ
ใคร
เป็นหนานั่นน่ะสิลูก
น่ะ
เป็นหนาอยู่
เป็น เป็นงูพญานาค
เออ
อยู่ในปราสาท
ครับ
อืม
บางรายเห็นอัน เห็นตัวงูแล้วคิดพ้อทันทีเลย
คือพ่อ
เป็นอันเดียวกันเลยว่าเถอะเว้ย
อันเดียวกัน
โอ้ โอ้ทั่ว
จังบ่บัดนี้ หางเดียวพอรอ
เพิ่นก็บ่เว้าหยังเพิ่นก็บ่ว่าบอกอิหยัง เออเพิ่นก็อยู่ในห้องเลย
อยู่ในห้อง
ก็เลยคิดว่าต้องเป็นบ้านเลขที่เพิ่นมาบอกบ่ลูก
ครับ
อืม
ไปบ้านเลยเจ้ เอาไม้ตะพดไปเคลียร์ออกมันบ่
อืม
เคลียร์เล่นอยู่หั่น
เออ ยกไม้ตะพดขึ้นปุ๊บงูซุ่มไตอยู่เยอะๆนี่เห็นไม้ตะพดย่านเลย
อ่า
แต่ว่าตัวใหญ่ๆบ่ย่าน
แม่น
บ่
หดเรางามอยู่หั่นเลยหั่นเลย
สีใดสีดำบ่หรือสีขาว
มันเป็นรูปปั้น
มีทุกประเภท
ฮะ
เฮ้อ
เป็นรูปปั้นดิ
เอา
ในห้องอันใหญ่ๆน่ะ
โอ้
เป็นหินแดงคือจังอันหินนั่นปราสาทพระวิหารนี่
โอ้
อันตัวที่ใหญ่น่ะ
ตัวใหญ่
ไปเรื่อยๆเป็นบริวารตัวสั่น
ที่แรกเห็นเป็นงู
ฝันเห็นงู
อืม
แม่น
บัดนี้ เอาไปมาบัดนี้เพิ่นเป็นหินอยู่หั่นเลย
เป็นหิน
โอ้งูกลายเป็นหิน โอ้โหโอ้โห
บ้านเล็กยินบ้านเล็กที่หลังที่ว่า201นี่บ่
เออเพิ่นว่าซั่นล่ะ
ที่ไม่สิเป็นบนว่าเหรอ
เออ จังว่า
เป็นบทเป็นรางเลยนะนี่เนาะ
อืม
โอ้สามตัวแตกเลยเนาะ หน่อยๆจังสิ
201จ้ะ
201บ้านเลขที่
เออ
บ้านเลขที่
โอ้หลาย
พ่อใหญ่เพิ่นนั่นล่ะพี่น้อง
201 207ไปจังซั่นบ่
เออ ปูเพิ่น
ปูเพิ่น
เออเพิ่น
เอาง่ายๆว่าของรักษาเพิ่น
เออเพิ่นก็ไปกินข้าวกินน้ำอยู่หั่นแต่ว่าบ่คิดบ่พ้อว่าบ้านเลขที่หยัง
อ่า อ่าถูกต้องแล้ว
เสื้อสายไล่รองเด้
เออมื้อนี้ก็เลยไปจำได้เลยบ้านเลขที่
เสื้อสายผมเป็นเสื้อสายเขมร
เออ
เสื้อสายเขมร มีถึงมีแถนมีผีฝ่าเลย
เออ
โอ้
อย่าลืมเด้อ201 มี
ยา
ย้อนบักหลาฝันเห็นอัน
207 เด้
มี 207
ของเก่าๆเนาะ
เออ 1กับ 7คล้ายๆกันเนี่ย
แม่น
กันไว้กันไว้
เออ
ได้ 305
207ที่มา 207
3 ตัวแตก
พี่น้องบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษ
แม่น
อยู่หั้นเบิด
อ๋อ
ล่างฟันไปที่32โอ
ก็เลยฝันเห็น้แต่ส่วนหลายจะฝันเห็นทั้งคุณ
แม่น
ถ้าเป็นงูก็เป็นงูฟังทั้งคุณ
โอ้
20ยังนี่207ตรงวันบ่
บ่นี่เด้201 207ตัวเดียวกันดิ
เออ
งูเนาะ
งูดิ
โอ้
งูเป็น7ดิ
แม่นเหรอ
กันไว้กันไว้
เออ
ถ้าเพิ่นมาให้สามตัว
เออ
มาสามตัวบนสามตัวล่างไอ้สองตัวล่างเนาะ
เออ
ถ้าเคยหมานกับหมานที่เราแบบพี่น้องกำลังมาแห้งแซงทางโค้งปัดเลย
แม่น เออ
โอ้
อย่าลืม
โอ้
แซงกับปัด
ว่างู
โอ้งวดแรกแตกดังตั้มหลดเนาะ
นี่ โอ้
งวดแรกไหม
เออ
บาดนี้แซงขาดปัดเลย
วันนี้แซงทางโค้งปัดเลยพี่น้อง FC
โทษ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 
32นี่เราแซงทางโค้ง
เออโอ้
เออ หางเดียวขอหลอด
ล้างอีกต่างหากคือ
เอา
เออเน้นล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว
ถ้าโชคข้าหมาน้ำกันพี่น้อง FC เอาตัวนี้จังครับ
เอาลูกละ ฮะ
ตัวนี้ครับ
เออเอาสันแดงครึ่งเอา
เอาเรื่องแดงเลยล่ะ
เออ
อ่า
เอาสีแดงๆครึ่ง
รูปแบบแนวทางน้องไผ่สับเปลือครับพี่น้อง
เออ
FC สับเปลือหน่อยงวดแรกไม่เห็นหมานพี่น้อง FC แต่ทั้งต่ำหลดทั้งบนทั้ง
อ่า
แต่ทางต่ำ
ล่าง
โอ้
เออต่ำ
วันนี้ มาแห้งแค่ทางโค้ง
เออ
รูปแบบแนวทาง32ครับ201กับ207 1กับ7กับคล้ายๆกันเนาะเนาะ
อ่า คล้ายๆกัน
เพิ่นเป็นเสื้อสายไล่รองทั้ง ศรีสะเกษเพิ่นละฝันเห็นเป็นแนวนี้พี่น้อง FC โอ
แคปหน้าจอครับ
้
FC ครับผม
แคปหน้าจอไว้พี่น้อง
สำหรับ
FC รูปแบบแนวทางน้องไผ่
แนวทาง ครับผม
ฝากไว้เป็นแนวทาง หาชมหาหมานนำกันสำหรับว่า
โสดๆมันมาด้วยครับเด้อ